นี่คือลูกสาวเท่าแก่นะครับ เสียดายเมื่อกี้ เมื่อกี้ยังมองหน้าไม่ทันเลย ครับไปแล้วครับ ลูกสาวเท่าแก่ เอ่อแก้วสง่าหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ มาดูคันนี้ครับ ไหวหรือไม่ไหวครับ โอ้โห หนืดแล้ว ไม่ไหวครับคันนี้ ไม่ไหวครับคันนี้ ทางชันมากเลยเนี่ย เป็นหลุมแล้ว รถไถต้องมาเคลียร์แล้วครับตรงนี้ครับ ทางชันมาก เริ่มต้นใหม่ครับ จะแรงหรือไม่แรงครับเมื่อกี้เสียหลักครับ ติดครับ โอ้ โอ้ ไม่ไหวจริงๆครับ ไม่ไหวจริงๆครับ ยกเลยยกทำที่ใหม่เลย ทางมันชันมากเลย ทางมันชันมากครับ เท่าแก่ต้องมากำกับเองครับ เนี่ยครับ แล้วรถไถต้องมาทำหน้าที่ครับ นี่ครับ ทางมันเหมือนเหมือนเหมือนทางเหวครับ มันลึกมากครับ ถึงรถจะแรงแค่ไหนก็ขึ้นไม่ไหวครับ ถ้าไม่แรงจริงครับ ต้องเป็นพวกรุ่นมีเทอร์โบครับถึงจะขึ้นไหวครับ นะครับรถไถต้องมาทำหน้าที่ครับ รถไถต้องมาทำหน้าที่ทำทางใหม่ครับ ดูครับ นะครับ นะครับ ถ้าเกิดต้องมากำกับเองครับ มีแต่คันสีแดงครับผู้รับเหมานะครับ นะครับ วันแรกก็อาจจะเป็นอุปสรรคแบบนี้เลยครับมันไม่มี เอ่อวันไหนที่ว่ารถดำจะขึ้นไม่ได้ครับ วันแรกก็ต้องเจออุปสรรคอย่างนี้นะครับเหมือนฝั่งทางบ้านไพศาลครับ นะครับ พอขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะดีเองครับ ทำทางไปเรื่อยๆครับ จนกว่าพื้นดินเหนียวมันจะอยู่ตัวนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ มันทางชันมากครับตอนนี้ ครับ ไม่เป็นไรนะครับ ครับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับคันสี สีน้ำเงินหรือสีเขียวไม่รู้ นะครับกำลังจะขึ้นมาแล้วครับ กำลังจะขึ้นมา กำลังจะขึ้นมาแล้วครับ จะไหวหรือไม่ไหวไม่ไหว ต้องช่วยดันแล้วครับ ต้องช่วยดันแล้วครับไม่ไหวครับ ช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ไหว ลื่น นะครับ วันแรกก็อย่างนี้แหละครับดินเหนียวมาจาก พื้นดินที่มันกำลังเปียกชื้นอยู่ครับ มันก็มีทางแบบว่า หนืดๆอยู่นะครับ นะครับ รถไถต้องทำหน้าที่ให้ดีครับ ไม่งั้นรถก็ไม่สามารถขึ้นมาได้ครับ เถ้าแก่ต้องมาดูแลเองครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ยความร้อนอ่ะ ความร้อนสูงเกินอ่ะ จะเอาร่มมาดีกว่าอย่างเงี้ย นะครับ รถนายก มีนายกมาครับมีนายกมา นายก นายกบอก สุรินทร์ <laughs> นะครับ ตอนนี้มีท่านนายกมา เยี่ยมเยียนนะครับ <laughs> นายก นายกไม่มีที่จอด นายกไม่มีที่จอด อันตรายนะครับนายกตรงนี้ นายกครับสวัสดีครับ <laughs> มาจากไหนครับนี่ ครับนั่นแหละวันแรกวันแรกของฝั่งนี้ครับนะครับ <laughs> วันนี้นายกมาตรวจงานเองครับ นะครับ นายกเพิ่งมาบ่
เข้ามา
อ๋อ
ไปเปิดทางนู้น
อ๋อ